สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโฟ Year
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโอเย เอ็ก
เอาใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโฟ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโอเย
Year X แอดมินมาไลฟ์
เอ็กเอสมีมาแล้ว
TakeMe อะไรล่ะ
มันพูดว่าอะไรมันพูดว่าแอคอะไรอะไรไม่รู้อะ
แอค TakeMe มาอะไร
วันนี้ไม่ได้
ไม่เป็นไรร้านนั้นแหละคือชื่อรายการของเรากูไม่ได้ใส่ไมค์อยู่แล้ว
มันก็ไม่ได้อยู่ดีอะมึง
ได้ไหม ได้ปะ
หรอ
ได้นะกดได้
ไม่มึงแต่เมื่อกี้เราพูดไม่
หน้านัดแบบ
ตาก็บอกได้
จบด้วยนะ เราพูดไม่จบนะได้เหรอ
แอร์เย็นแอร์ร้อนมากเลยเดี๋ยวเราใช้ใส่
ได้ก็ได้ แล้วก็วันนี้เรามีสองเกมให้ร่วมก็คือมีเกมแฟนพันธ์แท้กับเกมวาดภาพทายของขวัญ
ใช่
แต่อีกอย่างหนึ่งนะคะ เราจะมีการทำโทษทำตามที่ user โหวตเรา
ใช
ใช
ตามรายการ
่
่ใช่ใช่
เลยอ่า อาซีซี่อาซี
ทุกคนจะบอกว่าวันนี้นะคะเป็นวัน Happy Birthday ครบรอบนี่เออนี่แหละที่มินจะบอกพี่เม้งรู้ได้ไงว่าหนูจะพูดสิ่งนี้หนูจะบอกว่า user กับ วี เจ คนไหนนะคะที่อยากให้กำลังใจแอดมินในไลฟ์นี้สามารถส่งของขวัญที่หมวด Fun Time ได้เลยนะคะชิ้นละยี่สิบคูปองวันนี้เราไม่ได้มีกิจกรรมที่แบบว่าส่งกลับส่งคืนหรืออะไรอย่างนี้แต่ว่าให้ส่งเป็นกำลังใจให้แอดมินได้เพราะว่าแอดมินพูดแบบต่อยหอยมากวันนี้เหนื่อย
ใช่
เราไม่มีอะไรให้ user เสียปองมีแต่ได้ปองกับได้
ใช่
ไหนเราเริ่มดำเนินการเลย
อ่ะเรามาเริ่มเล่นเกมแรกของเราก่อนเลยปะ
เกมแรกเลยค่ะ
ใช่เกมแรกคือเกม
ชื่อเกมแรกของเราชื่อเกมว่า
ว่า อาจจำไม่ได้
ใช่
เปิดสคริปต์มาลูก
แล้วเอาอันนี้ออกมาก่อนทำไม
เออ
เอามาเป็นพ็อปโอเคไม่เป็นไรไม่ให้กูหมดเล่น
เกมแรกของเราคือเกม
เกมอะไรไปน้องบีมอธิบาย
เกมแรกของเราคือเกมวาดรูปทุกคนเออเกมบุกเบิกรายการบีมเลยเนี่ย
เออค่ะ
เกมวาดรูปทุกคนซึ่งรูปที่เราจะวาดก็คือรูปของขวัญในแอปเราไม่ยาก อะไรนะ
เปล่าจ้ะ
พูดไป
อ๋อ
ไม่มีอะไรจ้า
รูปของขวัญที่จะวาดคือรูปของขวัญในแอปเรานะทุกคนโดยแอดมินแอดมินจะเป็นคนวาดและให้ทุกคนถ่ายใครทายถูกคนแรกรับ
อ่าแล้วไงต่อ
gift code ไปเลยจ้ะรูปที่เราจะวาดมีแค่หกรูปเท่านั้นซึ่งคนที่จะได้ gift code จำนวน สองพัน ก็คือมีแค่หกคนนี่ปิ๊บก่อนเหรอ
บีมวาดก่อนเลย
น้องบีมก่อนเลย
นี่กูจะวาดยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรนี่ก็ไม่ตรงแล้วอ่ะจบเลย
มามามา มาถือให้ถือให้
ศิลปิน
อืม
พี่มันไม่ใช่เรื่อง
ถือให้บีมแบบนึง
นี่
แล้วสภาพกูตอนนี้น่าเกลียดมากเลย <laughs> กูสภาพกูคือแบบน่าเกลียดมากเลย
เฮ้ยได้อยู
อย่าตั้ง่ใจมากได้ป่ะอย่าตั้งใจมากได้ป่ะ
ได้อยู่นะ
คงคอนเซปต์หน่อยดี
เอาจริง เอาเลยนะไม่เหมือน
ใครพิมพ์ดูเตรียมไว้เลยนะใครพิมพ์เร็วใครพิมพ์ไวรับเลยนะคะ
เสร็จแล้ว
อ่ะมา
เสร็จแล้ว
พร้อมไหม
แค่นี้
พร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมยังทุกคนพร้อมพร้อมตอบยังดูดูของขวัญไว้เด้อกดดูของขวัญไว้
ขอชื่อของขวัญนะขอถูกเป๊ะๆนะถูกเป๊ะๆนะ
ใช่
อ่ะห้าสี่สามสอง
สองหนึ่ง ไปคนแรก คนแรกพร้อมกับคนสวยอุ้ย
ใครทายถูกใครใครทายถูกรับก่อนเลยสองพันคูปองเฮ้ยเฮ้ยใครพิมพ์ถูก
ใครอะ
พิมพ์ถูก
พี่พัดลม
อ่ะพี่พัดลมรับไปเลยสองพันคูปอง ใครว่าให้ใครว่าต่อคนที่สองเริ่มเลยส่งของขวัญมาเลยโอ้ยให้มีวาดเหรอได้นะ ขอเลือกก่อน
นายวิโรจน์สวัสดีค่ะทุกคน
มา พร้อม
มา ตั้งใจวาดมาก
ใช่
เก็บ detail เวอร์
เก็บ detail สุดๆเอาเลยมาสวยอะมึงเอาหน้าเหี้ยมาก
พี่มินวาดสวยอะ เฮ้ยพี่มินเป็นคนวาดรูปสวยอยู่นะอุ้ย
อ่ะเดี๋ยวทักแชท
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ชนะนะทุกคนทายหนึ่งเตรียมพิมพ์ยังเตรียมพิมพ์ยังหนึ่งสองสาม ไปจ้ะ
เสร็จใครพิมพ์เร็ว
รุ่นบุกเบิก
ใครพิมพ์ได้ก่อนรับไปเลย
ไปก่อน TakeMe แจ็คพอต
ถูกต้อง
พี่โบ๊ท
รับไปเลยค่ะสองพันคูปองโอ้ยขอบคุณค่ะทำไมน้องหอยกูหน้าเบี้ยวแบบเหมือนฉีดฟิลเลอร์แบบเกินขนาดอะแบบเบี้ยวไปหน่อย
ขอบคุณ
หมอปั้นไม่ดีเป็นหมอกระเป๋า <laughs> หมอกระเป๋าค่ะ
พี่แนนพี่แนนแอดบิมน่ารักจังครับให้คนนี้ด้วยนะเอาเหรอ
แหม แจกเฉยใครชมไม่ได้เลย
อ่า
มาพี่แนน
ทักทักไปแล้วนะ อ่ะ สรุปที่กูเตรียมไว้อะไรค่ะ
เหรอ
มันก็ไม่ได้
พิมพ์สดพิมพ์สดไม่เป็นไรพิมพ์สดได้
ก็ชอบสดอยู่แล้วอะค่ะ
คือหมายถึงอะไรหรอ
มา ตามพี่แนน
มาให้แนนต่อไปคนคนคนที่สามให้แนนเป็นคนวาด เนาะเจอฝีมือแนนซี่ซะหน่อย
เจอพี่แนนซะหน่อย เอาตัวนี้แล้ว เอาตัวนี้แล้ว
user เดี๋ยวรอดู
มาดูว่าจะวาดออกมาเป็นยังไง
เฮ้ยตั้งใจอะไรขนาดนั้นน่ะ
ทุกคนใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ทายว่าแอดมินวาดรูปของขวัญชิ้นไหนชื่อว่าอะไร
ไอ้เหี้ยกูเจอคนที่ยิ่งกว่าบีมแล้ว <laughs> เจอคนที่ยิ่งกว่าบีมแล้ว
ทายถูกรับไปเลยสองพันปอง
คนที่ยิ่งกว่าบีมอยู่ตรงนี้ค่ะ บอกเลยมือฉมังอยู่ตรงนี้แล้ว
ฉมัง อีบีม
<laughs>
อีบี อีบี
เออสวยไงใครบอกไม่สวยพร้อมไหมห้าสี่สามสอง
หนึ่ง
มามา
ของขวัญชิ้นไหนชื่ออะไร
ของขวัญชิ้นนี้คือ
ทายถูกบ้างแนนตั้งใจว่าสุดๆพี่โบ๊ทอีกแล้ว
ถูกต้อง
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
พี่ได้ไปอีกแล้ว
เราให้ซ้ำไหมเราให้ซ้ำได้ไหม
ให้ไหมเอ่ยนะ
เราให้ซ้ำได้
ให้ทำได้ให้ทำได้แหละ
ถือว่าเร็วกว่ากรรมแต่ว่า
แล้วแนนเนี่ยฝีมือการวาดฉมังที่สุดไหนให้ user โหวตมาเมื่อกี้ใครวาดสวยที่สุด
เออใครว่าสวยที่สุดส่งส่งของขวัญ ส่งของขวัญ
เมื่อกี้ใครว่าสวยที่สุดพี่ๆส่งของขวัญมาเลย ถามจริงพี่โบทคิดดีแล้วเหรอ เมื่อกี้
ใครเหรอ
ยูบีม
จริงเหรอ
บีมวาดสวยแล้วเหรอหนูวาดสวยกว่าอีก
มาต่อไปเลยบีมมาเลยลูกบีมมาเลยเพื่อไม่การไม่เสียเวลา
มีมรู้แล้วพี่กุ๊กอะไรมันจะง่ายมากนี่
เออกูแยกไม่ออกจริงบีมวันไหนมึงมาวาดรูปแข่งกับกูไหม
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ขอโทษนะแนนมึงมีเวลาว่างมาอะไรกับน้องหรือเปล่าโหไลฟ์รายการน้องวันพุธอะน้องชวนตั้งกี่รอบไม่เคยมามีแต่กูมากับมะปางโถ
จริง จริง จริง
ง่ายมาก
แล้วผู้ชายตอบได้
ง่ายมากมีกิจมีจัดมีจัดตลอดมีจัดตลอด
Good morning
ถูกต้องค่ะรับไปเล
เออ
ย
แต่เกมนี้เดี๋ยวเราจะลงโทษแอดมินเลย
ใช่ ว่าแบบลง detail รอบนี้บอกเลยว่าจะวาดแบบเสมือนจริง
อ่ะอ่ะระหว่างรอ
ว้ายมีถึงไม่นิ่งเลย
ทุกคนข้อต่อไปข้อรองสุดท้ายก่อนที่พี่แนนจะมาจิตจิตปิดจบติดจบอะไรล่ะ
ปิด
ปิด
ปิดจบปิดจ็อบเกม
จอ
ทุกคนทายว่าของขวัญชิ้นนี้ชื่ออะไร
แรก
ไหน
หนึ่ง
สอง
สาม
สาม
เฮ้ย
ลาย
รู้ได้ไงอ่ะรู้ได้ไงอ่ะถูกต้องถูกต้อง
ได้แล้ว
ทุกคนทำอะไรกันอยู่อ่ะเลิกงานยังพี่มินดูนี่พี่มินดิ
ทำไมอ่ะ
น้องจับ
ใครนอนจับหามพี่เก๋จะนอนจับหามหนูเหรอหามหนูใหญ่กว่าพี่เก๋อีกนะ
ไม่บีมเขาถามว่าเลิกงานยังทำอะไรกันอยู่
อ๋อ
แกเดแกบอกแกจะบอกว่านอนจับหำอยู่
ของขวัญชิ้นสุดท้าย
ขำว่า พอชิ้นสุดท้ายนะทุกคน ถ้าใครพิมพ์ทันคนนี้ได้ไปเลย gift code สองพันคูปองหนึ่งสองสาม
ห้าเด็กสองหนึ่ง
มาริโอเหรอ
มาริโอคนแรกมาริโอคนแรก
พี่มาริโอรับไปเลย
โสดโสด
โอ้ยเออใช่เมื่อวานพี่มาริโอก็มาช่วยส่งเยอะแยะไปหมด่
เออใช่ใช พี่มาริโอพี่มาริโอ
เสียง
พี่มาริโอพี่มาริโอ
พี่พี่แนนว่าสวยเนี่ย
ก็คือ ต่อไปนะคะ
ระหว่างนี้
ให้ user โหวตมาเลยว่าจะให้ลงโทษใครก่อน
ใครก่อน
บทสรุปนะคะของเกมโหวตแอดมินเนาะรอบแรกอันดับหนึ่งเลยเป็นแอดบีมนะคะบทลงโทษของแอดบีมก็คือหน้าจุ่ม
โสด
หน้าจุ่มเค้ก
เค้กส่วนบทลงโทษอันดับสองของมีนก็คือดมถุงตด
ดมสุกตด
แนนก่อนเลยอย่า
ขอเอาที่ดมดมถุงตดก่อนเลยเหรออันดับสามก็คือแนนซี่ก็คือการทาหน้าม่วงทาไปเลย
ลองดม ใช่ทาหน้าม่วงพี่แนนไม่เป็นแต่แวดล้อม
จุกจุก มีผู้กันใช่ไหม
ไม่มีมือ
อ่ะจะทายังไงอะก็เทหน้าไปเลย
อุ๊ยนะ
แต่กล้องแพ็คดูอยู่แน่นอน
ปิดท้ายด้วยบีมเหรอแนนก่อนเลย
แนนก่อนเลยพี่แนนก่อนเลย
แนนก่อนเลย
ขอแค่คิดตาก่อนอยากดูคนโดนเค้กโปะหน้าหน้าเลยค่ะมินนี่พี่เก๋ เนี่ยไม่ได้ที่เอาใหญ่หนูจะบอกไว้ให้นะหนูจะเอาถุงตดของอีมินนะให้มันตายไปเลย
บอกเลย มือกูจริงเหรอเอาจริงเหรอเทใส่มือกูเหรอ
แล้วมึงจะเทใส่ไหนอะ
ตอนตอนแรกมันให้กูทำอย่างนี้นะ แต่ <laughs> กูเห็นใจมึงนะกูก็เลยเทใส่มือแล้วก็ปาดเอานะเหมือนทาแป้ง อุ้ยมันจะเลอะนะมันจะเลอะนะเงยหน้า
พี่วินนี่คือ
แปะชุดหน่อยไหม
คือคือโหวตคนแรกอันดับที่หนึ่งเลยของยูที่โหวตได้ที่หนึ่ง
เงยหน้ามาเพื่อนมันจะมันจะเหมือนทาแป้งเย็น
ใส่มือแล้วทาเสยขึ้น
เงยหน้าหรือก้มหน้า
เงยหน้า
อือหือ
น่ารักโอ้ตาตาเพื่อนตาเพื่อน
ทิชชู่เดี๋ยวได้ไหมล่ะ
ทิชชู่ทิชชู่โอ้ยทำได้ น่ารักน่ารัก
จับตาจับตา
ไปแล้วไป
จับตา
เกิดอุบัติเหตุอะไร
แล้วมันเป็นคนบอกกูเองนะเว้ย
บอกให้น้องพาไปเข้าห้องน้ำแล้ว
ไม่ชุ่มหมดแล้ว แต่
มันอยู่ดีบอกว่าให้บีมอยู่หน้าไลฟ์แล้วมันก็บอกว่า แนนเดินมาสิแล้วมองไม่เห็น
พี่ไม่เห็น
ทิชชู่ให้หน่อย
นี่เขาก็เดินไม่สนใจเลยพอไปถึงห้องน้ำมันก็เปิดน้ำล้างมือมันก่อนอย่างแรก
มีเป็นพยานได้คือบอกให้ไปอยู่หน้าอะไรนะบอกว่าจะพาพี่แนนไปเองแต่ว่าแต่ก็ทิ้งพี่แนนให้เดินตามยถากรรม
ใช่อ๋อ
เหลี่ยม TikTok แล้วบอกเพื่อนกันอุ้ยมึงไม่มีคิ้วไม่ได้เหมือนกันนะไม่มีคิ้วไม่ได้อะขนาดหน้าม่วงยังสวยเนาะหนูก็ว่างั้นแหละคนที่สองเป็นใคร
แต่ถ้าเป็น
ไหน user โหวตมาเลยน้องบีมหรือว่ามินนี่นะจ๊ะอยากจะให้ใครดมถุนตดก่อน
ดมจุ่มตก คือมันมีเยอะมากอ่ะ
พี่คิดว่าจะบอกว่ามินนี่แน่นอนอ่ะทุกคนเอามินว่ะทุกคนเอามินเอามา
เขาจะเอาไอบีไปท้ายสุดแต่ประเด็น
เอามา
ดมดมไหม
ไอ้เหี้ยไหนโคตรเหี้ยเลยอ่ะ
feel เหมือนดมกาว feel เหมือนดมกาวเราจะเอาถุงตดใส่ในนี้นะคะ
เน่นี่เหี้ยมึงจะฆ่ากูเลยไงแก่เยอะขนาดเนี้ย
สี่อันน่ะเมน
เองไง
แนนอย่าแกล้งมินนี่เยอะ
อ่ะเอาอีกสองเมนแกะแกะ
ดู
อีแนนอีสัตว์มึง
พี่เก๋พี่เก๋ดูภาพตอนที่พี่แนน
พี่เก๋ เอาอีกสอง นี่ ตอนนี้มีสี่แล้วนะเดี๋ยวจัดให้
จะไอใส่กัน
ใจแล้วอ่ะ
อ่ะมินถือเลย
อ้าวให้กูดมเลยเหรอ
ชอบเหรอ หรือมีกี่แล้วหรือยัง
ไอ้เหี้ยบอกกูดมกาวเลยไอ้สัตว์ ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
จริงเหรอ
มันยังไม่มา
เหม็นใช่ปะเหม็นยังเหม็นหรอ ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ว้ายเหม็น
พี่เป็นขี้โกงอ่ะ
กูดมกูได้กลิ่นแล้วกูดมเข้าไปอึกเต็มๆนะ แบบแบบ
พี่เป็นขี้โกง แล้วกูไปไหนต่อแล้วไอ้เหี้ย
เป็นบทลงโทษที่ โดนทุกคน <laughs> ไม่ใช่กูไม่แต่ว่ากูอ่ะ
ขอใส่แมสได้ไหมอ่ะ
แต่กู
สรุปใครดมถุงตดบ้างทุกคนใช่ตะกงตะกองอีปี
พี่มินจะอ้วก
มามา
อ่ะคนสุดท้ายนะคะคนสุดท้ายน้องบีมเออ
มาคนสุดท้ายคนสุดท้าย
น้องบีมได้หน้าจุ่มเค้กนะคะซึ่งน้องอะต้องอยู่ตรงนี้นะเอาหน้าจุ่มเองก็คือเค้กไม่ใช่เค้กนี้จ้า
ไม่ไม่ไม่ใช่เค้กนี้แน่นอนเพราะว่าเค้กนี้เราจะเก็บไว้กิน
นี่นี่ไว้กิน
ไม่ใช่เค้กนี้จ้าเค้กนี้เป็นเค้ก birthday เรานะคะอ่ะไหนเลื่อนเค้กมาลูก
เออเป็นเด็ก
เอาหน้าจุ่มมาเลยขออนุญาตส่องกล้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะทำไมถึงต้องจุ่มด้วยอ่ะ เอ้ยบีมแอบกินก่อนเหรอพี่ถือพี่ถือให้ก่อนไหมแล้วบีมค่อย
หิวอ่ะ
มากันมาหน้ากล้องไหมบีม
เออไปว่างั้นอ่ะ
ดมดมเค้กแทน กดหน้าไว้หนึ่งนาทีมันโหดร้ายว่ะมา
จุ่มแบบเต็มๆไปนะ
เออ
หนึ่ง
สอง
สองสาม ไม่จุ่มก็จุ่มให้ไปเองเลย ก็มันไม่ยอมจุ่มมันทำใจอยู่อ่ะก็เลยจุ่มให้
โอ้โห
สู้สำหรับพี่พี่ user คนไหนนะคะที่ทายคำถามถูกรับไปเลย ห้าพัน คูปอง
โอ้โหห้าพันคูปองเลยเหรอ
คน คนแรกนะอ่ะ
พอมึงบอกว่าไม่มีใครตกใจเป็นไงล่ะอีบีมจัดให้เลยโอ้โหห้าแล้วกูปองเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวมินถามคำถามแรกเลยมีสี่ข้อนะสี่ข้อใหญ่ๆเท่านั้น Official ของ TakeMe มีทั้งหมดกี่ช่องทางช่องทางใดบ้างยกตัวอย่างมาอย่างน้อยสองช่องทางเกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้วแต่ว่ายังไม่ถูก TikTok YouTube Facebook Line ถูกแต่ว่ายกตัวอย่างมีอะไรบ้าง
เออแต่ว่ายกตัวอย่างสองมา
ยกตัวอย่างว่ามีอะไรบ้างคือตอนนี้มีทั้งหมดสี่ช่องทาง
สองชื่อ
ขายกัน
รับไปเลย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 
เทคมีค่ะกับแอดเออ
ครูดักเหรอ ครูดักรับไปเลยครูดักข้อนี้ข้อนี้บอกเลยว่า user หลายคนน่าจะรู้คำตอบแล้วก็ วีเจหลายคนน่าจะรู้คำตอบเพราะว่าอันนี้อยู่ที่ดวงแล้วใครตอบเร็วใครเน็ตเร็วนะอันนี้เกี่ยวกับแอดแนนซี่โดยตรงแอดแนนซี่เป็นลูกครึ่งประเทศอะไรพี่มาค่ะ
เอาเหรอ อ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยทำไมต้องเอากูอยู่ใน topic เลย
แอดแนนซี่เป็นลูกครึ่งประเทศอะไรพี่มารับไปเลย
ประเทศอะไร
ห้าพัน คูปองตอบ
เย้
เยอะมาก
ถูกไป
ถูกต้อง
รับไปเลย ห้าพัน คูปอง
พี่ยิ้มถูกต้องแล้ว
พี่ อีโมจิหน้าหน้าเศร้าอ่ะ
อืม เดี๋ยวส่งให้นะ
นึกว่าลูกครึ่งบางแก้วเฮ้ยนั่นนั่นหมา
ส่งให้แล้วนะคะ
บ้าหนูไซบีเรียน
เซเลบเอ็กคนที่มาไลฟ์คนล่าสุดมาไลฟ์ในตีมอะไรและชื่อ
ส่งยัง
วี เจ ว่าอะไร
ของเล่นตามสั่งวีเจน้องหมวย อ่า
ก็เกิดถูกนะก็ถูกนะถือว่าถูก
ก็อ่าก็ได้ก็ให้อ่าโอเคให้ไปเลย
มาข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย
คำถามสุดท้ายแล้วคำถามสุดท้ายแล้ว
ข้อสุดท้ายนะคะอันนี้เกี่ยวกับรายการแอดมินมาไลฟ์นะโดยตรงเลยข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
แอดมินมาไลฟ์เกมว่าใครไม่เก็บหมากเก็บอยู่ อี พี ที่เท่าไหร่ใครตอบถูกรับไปเลยห้าพัน
เอออยู่อีพีที่เท่าไหร่
คูปอง
อ่ะบอกเลยต้องสุ่มเลขมั่วแล้วตอนนี้
ใช่ไปค้นหาใน
สุ่มมาเลย
YouTube ของเราได้นะคะ
เออค้นหาได้นะ
เจ็ด
พี่เก๋พี่เก๋ถูกพี่เก๋ถูก
อ่า พี่เก๋
พี่เก๋รับไปเลยห้าพันปอง
อ่ะให้ไปเลยค่ะ
ช่วงสุดท้ายของเราคือช่วงเป่าเค้ก
Day to you Happy birthday to หอยม่วง
ชูยู นี่บอยเปาซองใหญ่รีบเข้ามาจ้า
น้องเบมานี่
ทำไมเราเป็น รู้ไม่หมดโอเค
สวยสุดก็ชุดม่วงไง โอ้ยชุดม่วงเหมือนกันเลย มึงเค้กเค้กเพื่อนเค้กเพื่อน เพื่อนเค้กเพื่อนเพื่อน เพื่อน
เราจะทำยังไงอ่ะ
ไม่ต้องฉีกเพราะว่ามึงถ้ามึงแดกมึงต้องแดกฟองนั้น แฮปเอา
โอ๊ย
รับสังหาร
ระหว่างนี้ทุกคนพิมพ์อวยพรให้เราหน่อยเพราะว่าตอนนี้เฮกมีครบรอบสี่ปีแล้วจ้า
มี เลขสี่เลขสี่
โอ้ยเฮ้ยลงไอ้ไอ้นี่แดดแรง
แดดแรง
แดดแรงไม่ใช่แอร์แรง
แอร์ลมชมพูขอบคุณค่ะ
เป่าเป่าเค้กก่อนไหมหรือไม่เป่าไม่เป่ามาเดินต้องหมุนยังไงวะ
ไม่เป่าเหรอ
ไม่แต่มันจะโดนนี้ไหมต้องเป่าไหมหนึ่งสองสาม กูเป่าคนเดียวสรุป
อ๋อ
มาเราจะก่อนปิดไลฟ์ของเรา ก่อนปิดไลฟ์นะคะทุกคน ระวังเลยนะคะพี่ๆ จบแล้ว Happy Birthday นะคะทุกคนขอให้มีความสุขมากๆนะคะแล้วก็อยู่กับเรา
มันไม่ออก
อ้าว อยู่กับเราไปนานๆนะคะทุกคนแล้วก็อยู่เอ็นดูกันไปยังไงแบบนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูนะคะ
ค่ะบ๊ายบายนะ user ทุกคน
สัญญาว่าสัญญาว่าจะพัฒนาแอปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
สัญญา
ไปแล้วนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ user ทุกคนจะสงกรานต์แล้วนะไปเที่ยวสงกรานต์กันให้สนุกเด้อ
ถึงนี่ตาเวอร์
เออ